ทาง Yamaha ได้เปิดตัวเปิดราคาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับ Yamaha mt09 ตัวใหม่ที่สังเกต เอ๊ะ เขาลืมใส่มือคลัตช์มาหรือเปล่า เขาลืมใส่ขาคันเกียร์หรือเปล่า เพราะอันนี้เป็นระบบใหม่ของทาง Yamaha นะครับ ที่เราไม่ต้องมานั่งกำคลัตช์เข้าเกียร์ละ ทุกอย่างรถจัดการให้หมด เราสามารถขับได้ทั้งเป็นเกียร์ เอ็ม ที ก็ได้ ขับเป็นเกียร์ออโต้ก็ได้ แต่ระบบออโต้มันไม่ได้บางคนจะบอก เอ้ยมันก็เหมือนรถยนต์หรือเปล่า ใช้คำว่าไม่เหมือนนะครับ ระบบเกียร์ยังคงเป็นระบบเกียร์ sequential เหมือนในมอเตอร์ไซค์ปกติทั่วไป แต่เราไม่ต้องมานั่งกำคลัตช์ละ เราไม่ต้องมานั่งเตะเกียร์ละ เราเปลี่ยนเกียร์แค่ปลายนิ้วนะครับเนี่ย เพิ่มเกียร์เนี่ยเพิ่มตรงนี้นี่ บวก อ่าเราก็เข้าเกียร์หนึ่งใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกด้วยปลายนิ้วนะครับลดเกียร์ก็ลดตรงนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าหก คอนเซ็ปต์ผมว่ามันดีนะครับ เพราะว่าในรถยุคใหม่ในการเดินทางโอเค จะบทจะเป็นออโต้จ๋าไม่มีเกียร์ให้เล่นเลยบางทีก็เราก็ยังอยากเล่นเกียร์นะ แต่ในบทที่เราอยากจะสบายขี้เกียจเข้าเกียร์ตัวนี้มันออกมาตอบโจทย์เลย เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันเข้าเกียร์ได้ปลายนิ้ว หรือว่าบางทีเราขี่ในเมืองขี่รถติดๆเดินทางไกลเราขี้เกียจมานั่งมานั่งโฟกัสเรื่องการขับ เข้าเกียร์เนี่ยเรื่องตัวเห็นไหมเนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็น เอ ที เอ็ม ที ได้คอนเซปต์ดีมาก โดยหลักการผมว่าดูจากเบื้องต้นผมยังไม่ได้มีโอกาสได้ขี่นะครับ ก็เขาจะมีมอเตอร์สองตัว มอเตอร์ตัวหนึ่งก็คือเป็นตัวทำหน้าที่เหนี่ยวคลัตช์แทนมือเราอยู่ตรงฝั่งนี้ใช่ไหมครับ แล้วมอเตอร์อีกตัวหนึ่งมีหน้าที่ในการเตะ shift เกียร์นะครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะเป็นระบบ automatic หมด ความ smooth ความอะไร เหลืออย่างเดียวคือผมยังไม่มีโอกาสได้ขี่เลยอาจจะยังเล่าให้ฟังอะไรไม่ได้มาก แต่ผมว่าคอนเซปต์ค่อนข้างดีและที่สำคัญคืออยู่ในรถเครื่อง mt09 ที่ ซี พี ทรี อ่ะใครมีโอกาสได้ขับนี่ก็คือมันเดือดมันมันมันแรงอยู่แล้ว แล้วยิ่งยุคใหม่อิเล็กทรอนิกส์มาเต็มแชสซีหลาย ๆ อย่างรถมันนิ่งขึ้นเยอะนะครับ แล้วพอมันมีระบบนี้ขึ้นมาใช้คำว่าว้าวจริง ๆ กับราคาเปิดตัวที่เมืองไทยนะครับ วันนี้ก็เป็นเปิดตัวครั้งแรกในเมืองไทยเลยกับราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ใครสนใจอยากมาดูคันจริงก็ลองมาดูที่งาน Big Motor Sale ได้นะครับ น่าสนใจเนี่ยได้เรื่อง keyless ได้หลายอย่าง สวัสดีครับพี่เจมส์
สวัสดีครับน้องเบนครับ
ภาพรวมของบูธเป็นอะไรยังไงบ้างครับ
ก็ภาพรวมของบูธนะครับ ก็จะเป็น Path of Life นะครับ เส้นทางของชีวิตในการขับขี่
ครับ
เพราะงั้นปีนี้เนี่ยเรา หกสิบ ปีแล้วครับที่มาทำธุรกิจในประเทศไทยนะครับ
ครับ ครับ
เราก็จะมีกิจกรรมมากมายที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดเราก็จะมีตัวสินค้าตัวใหม่นะครับที่จะออกในปีนี้
อืม อ่า ครับ
นะครับผม
อย่างตัวนี้เห็นว่าเพิ่งมาเลย เพิ่งเปิดตัว
ใช่ครับ
เปิดราคากันในวันนี้ด้วย
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับ
ก็จริงๆตัวนี้ mt09 เองนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่เราเปิดตัวไปหน้านี้นะครับเนี่ยหน้าใหม่ล่าสุดเนี่ย
ครับ ครับ
เราเปิดตัวไปเมื่อตอนช่วงต้นปีละ
ครับ
ครับ อันนี้จะเป็นซีรีส์ย่อยนะครับ ก็คือซีรีส์ของที่มีตัวฟีเจอร์แยกต่างหาก
อ่าครับ
นะครับ ก็คือ Y-AMT ครับ
เป็นเกียร์ธรรมดาที่เขาเข้าเกียร์ให้
โอ้โห มัน combine ดีกว่านะ
อ่า ผมดูจากเทคโนโลยียังไม่มีโอกาสได้ขับ แต่รู้สึกว่ามันเทคโนโลยีมันดีมาก
ต้องไปลองครับแบบนี้ต้องไปลองนะครับ
ครับ
เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าตัวนี้เองเนี่ยนะครับ เอ่อ เป็นฟีเจอร์ใหม่นะครับ
ครับ
Y AMT ก็คือ Automatic นะครับ Manual Transition
ครับ ครับ
นะครับ มันสามารถเปลี่ยนได้
ครับ
คุณขี่ตัว Auto
ครับ
คุณอยากเปลี่ยนเป็น Manual
ครับ
คุณ กดได้เลย
ก็คือที่ปลายนิ้วคลิกอย่างเดียวเลย
ถูกต้อง หรือถ้าเกิดคุณขี่ manual อยู่แล้ว
ครับ
อยากขี่สบายปรับเป็นออโต้ได้เลยครับ
ครับ อื
สะดวกมากนะครับ
ม ครับ
แล้วรุ่นนี้เนี่ยขี่สบายอยู่แล้ว
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยเป็นรุ่นที่ผมว่าต้องต้องอยากให้ทุกคนเข้ามาลอง
และอย่างวันนี้มีโปรโมชั่นอะไรพิเศษอะไรกันบ้างไหมครับ
โอ้วันนี้นะครับโปรโมชั่นเรามูลค่าสูงสุดถึง เจ็ดหมื่นหกพัน บาทนะครับ เรามีโปรโมชั่นในส่วนของที่เป็นรถเล็กด้วยนะครับน้องเบนซ์อย่างกรณีของตัว
ครับ
X-Max นะครับอยู่ด้านข้างนะครับ
อ่า
เรามีส่วนลดถึง เจ็ดพัน บาท N-Max เรามีส่วนลด ห้าพัน บาทนะครับแล้วก็ส่วนลดของทางฝั่ง
อืม
Big Bike เราก็มีเยอะแยะเลยนะครับ ในส่วนของตัว Spare Part Accessory เนี่ยก็จะมีให้ทุกท่านมาเชิญชมได้เลยครับ แล้วก็มีส่วนลดพิเศษด้วยนะครับเรียนเชิญครับ
อ่าได้ใครก็สนใจอยู่นะครับ ก็สามารถมาดูที่งาน Big Motor Sale นะครับ ที่ไบเทคบางนานะครับ ที่บูธ Yamaha มีทั้ง
ครับ
Big Bike สกูตเตอร์แล้วก็โปรโมชั่นมากมายเลยอ่าก็วันนี้ขอบคุณพี่เจมส์มากเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถูกต้องครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้ลอง มีโอกาสได้ขับขี่ เดี๋ยวผมไว้ทำคลิปรีวิวให้ชมอีกทีหนึ่งแต่ดูบรรยากาศภาพรวมนะครับ ซึ่งในงานนั้นนอกจาก mt09 ที่มาเปิดตัวแล้ว เขายังมีส่วนของรถ Big Bike automatic อยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวพาไปดูทั้งบูธนะครับ ก็มากันหมดนะครับ mt09 อันนี้ก็เป็นตัวที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อต้นปี รุ่นเดียวกัน mt09 เหมือนกันนะครับ แต่ตัวที่เปิดตัวเปิดราคาวันนี้เขาจะเป็น mt09 ที่เป็นตัวไม่มีคลัตช์ไม่มีเกียร์ คือมีแต่เราไม่ต้องเข้าเป็นระบบเกียร์ออโต้นะครับ แต่ตัวเนี้ยก็ยังเป็นระบบ MT ปกตินะครับ ยังไงสังเกตว่าหน้าตาเหมือนกันเลย แต่อันนี้ยังมีคลัตช์ให้เรากำอยู่ ฝั่งนี้ยังมีขาคันเกียร์อยู่นะครับ แต่โดยรวมสเปคอะไรเลยก็คล้ายกันนะครับ ราคาก็ตัวนี้ก็จะลงมาหน่อยแต่ตัวนี้มันจะเป็นตัว เอส พี ที่เป็นโช้ค Öhlins ด้วยนะครับ แล้วก็ เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด นะ mt09 นะครับ อาร์ เจ็ด อะไรก็มีกันมาแบบเต็มๆนะครับ T-Max เอส อาร์ นี่ ส่วนตัวผมชอบมากเลยนะ ซินหนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ อยากบอกว่าซีรีส์ เอส อาร์ เนี่ยผมมีโอกาสได้ขี่ เกิดไม่ทันหรอกในยุค เจ็ดแปด แต่มีโอกาสได้ขี่ตั้งแต่โมเดลแรกนี่มันเป็น เอส อาร์ ห้าร้อย ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ ในปีแรกเขาเป็น หนึ่งเก้าเจ็ดแปด เป็น เอส อาร์ ห้าร้อย แล้วพอหลังๆมาเขาจะเป็น เอส อาร์ สี่ร้อย นะครับ ซึ่งผมชอบตรงที่ว่า ณตอน หนึ่งเก้าเจ็ดแปด น่ะ หน้าตาเป็นยังไง ทุกวันนี้ สองพันยี่สิบสี่ กำลังจะ สองพันยี่สิบห้า นะครับ เอส อาร์ ก็ยังคงหน้าตาอย่างนี้ ความที่เราไม่มีคันสตาร์ท เขาเรียกว่าสตาร์ทมือนะครับ เราจะต้องมาเตะขา kick start นี้ก็คือยังคงคอนเซปต์ไว้แล้วตัวนี้คือหนึ่งสูบลูกโตที่ขี่โคตรมัน เสื้อ air cool นะครับ เวลาสตาร์ทต้องมานั่งยกวาล์วเก็บน้ำมันเครื่องไว้ในเฟรม เอกลักษณ์หลาย ๆ อย่างที่ตั้งแต่ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ย้ำเพราะว่า หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับเนี่ยที่แปะเนี่ย ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นเทคโนโลยีเดิม ยังคงคอนเซปต์ที่ไม่ใช้คำว่าร่วมสมัยด้วย มันยังคงเป็นสมัยนั้นคือขี่ยังไงก็ไม่เบื่อ มันคือ timeless motorcycle อีกหนึ่งรุ่นเลยนะ ที่ผมบอกได้เลยว่าชอบมากนี่แต่โอเค ในรถยุคใหม่เขาอาจจะใส่เครื่องของตัวระบบหัวฉีดเข้าไป เพื่อให้มันผ่านเรื่องตัวมาตรฐานแต่ผมชอบเนี่ยมาดูมุมนี้นะครับ สมัยก่อนน่ะรถเขาจะไม่มีเกจน้ำมัน เราต้องขับจนเครื่องมันวอดนะครับ แปลว่าน้ำมันหมดเราต้องมานั่งปรับเป็นนี่ถังน้ำมันเขาเรียกว่าถัง reserve ตรงนี้ ในยุคใหม่ก็ยังมีอย่างนี้อยู่เลย มันยังคงความเขาเรียกคงคอนเซปต์กลิ่นอายในสมัยนั้นก็ยังมีอยู่ครบนะครับ อ่า แล้วก็อย่างนี้ สายเดินทางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานตัวเดียวกับเขาเรียกว่าใช้คำว่าแพลตฟอร์มเดียวกับอย่างพวก mt09 เลยมาไปแต่ตัวนี้จะเป็น Tracer เก้า จี ที นะครับที่ออกแนวเป็นสไตล์ของ Touring Touring ทางดำนะครับ ไม่ใช่ Touring ทางฝุ่นเพราะสังเกตที่ยางก็ยังเป็นยางหน้า ล้อหน้า สิบเจ็ด สิบเจ็ด อยู่แต่รถก็จะดูบึกบึนขึ้น อ่าเดินทางได้บอกเลยเลยว่า ฟินแน่นอนชิลสไลด์ได้นะครับ แล้วก็มาเรื่องเทคโนโลยีแบบจัดเต็มมาก Yamaha นี่แบบว่าใส่เต็มทุกอย่างนะครับ แพลตฟอร์มเหมือนจะเหมือนกันนะ แต่ผมบอกเลยว่าถ้าใครมีโอกาสได้ขี่ต้องลองครับเขาจะให้ character ที่ต่างกัน เครื่องเหมือนจะเป็นเครื่องเดียวกัน แต่เขาจะมีการเซตเรื่องตัวเชื่องเกียร์ช่วงล่างอะไรหลายอย่างที่ใช้คำว่า รถ touring อะ touring ทางดำเขาก็จะ set character มาเป็นแบบนี้ รถ Naked Sport เขาก็จะเซตมาอีกแบบหนึ่งอ่ารอดู อาร์ เก้า อยู่ยังไม่มานะครับ <laughs> ยังไม่มานะครับนี่แล้วอย่างตัวนี้สำหรับคนที่บอกว่าอยากจะเล่น touring ที่เป็นออกแนวออฟโรดหน่อยอ่าเมื่อกี้เราพาดู Tracer นั่นเป็นทางดำนะ ในโจทย์ของคนที่บอกว่าอยากแนว Enduro อ่ะออฟโรดนะครับ นี่ ที เจ็ด หรือ Tenere เจ็ดร้อย นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง ซี พี ทู พื้นฐานแพลตฟอร์มก็จะเหมือนในตัวพวก เอ็ม ที ศูนย์ เจ็ด นะครับ แต่ก็มาปรับเปลี่ยนเรื่องแรง torque แรงให้แบบมันบิดติดมือคือในซีรีส์ของ C ซี พี ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ทู ซี พี ทรี ซี พี โฟร์ torque จัดจ้านทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นโจทย์ออกแนว Enduro Off Road นะสังเกตถ้าดูจากยางนะยางเขาจะเป็นยาง ที่เป็นออกแนว Off Road ละไม่ได้เป็นยางทางเรียบนะครับ สายลุยสายแบบตะลุมตะลุยทางทางฝุ่นนะครับ ก็ adventure ทางฝุ่นก็ไปได้นะครับ หรืออยากจะสไตล์วิบากเลย โมโตคอร์สจ๋าๆเลยนะ ดับเบิลยู อาร์ หนึ่งห้าห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นออกแนวแบบ รถเอาไปทำรถสูตรอ่ะ <laughs> ก็บอกได้เลยว่าสายวิบาก หรือว่าบางคนจะมาแต่งเป็น motard ใส่ล้อทางเรียบอะไรก็เพราะน่าจะแต่งได้หลากหลายนะครับ คือรถวิบากผมว่ามันเป็นรถที่ อมตะนะครับ แต่งไงก็สวยแล้วก็ขี่ยังไงก็สนุกด้วยความที่รถมันเล็ก แล้วก็แรงบิดจะค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นอะไรที่น่าสนใจเป็นเครื่องพื้นฐานที่เป็น หนึ่งห้าห้า วี วี เอ นี่มีระบบวาล์วแปรผันด้วยนะครับ อ่า อย่างอันนี้ก็ จะเป็น อาร์ สิบห้า รถสปอร์ตน้องเล็กนะครับ ที่จุดเริ่มต้นบางคนบอกเอ้ยอยากเริ่มเล่นรถสปอร์ตนี่ อาร์ สิบห้า ผมว่าดีไซน์หลาย ๆ อย่างก็ได้ ดี เอ็น เอ ของตัว R Series เพราะอย่างคำว่า R เราจะได้ยินคำว่า อาร์ วัน นะ เครื่องพัน ซี ซี นะครับ อาร์ หก เครื่อง หกร้อย ซี ซี ใช่ไหมครับ อาร์ สาม เครื่อง สามร้อย ซี ซี อาร์ สิบห้า ไม่ใช่เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซี ซี แต่เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี นะครับ พื้นฐานก็จะเป็นเครื่องยนต์ วี วี เอ หนึ่งห้าห้า นะครับ ตัวนี้ก็ ดูเส้นสายดูอะไรก็มีความสปอร์ตสไตล์ Yamaha นะครับ อันนี้รถเลยเนี่ย <laughs> อันนี้ เอ็กซ์ อาร์ หนึ่งห้าห้า เป็นตัวแต่งเอามาโชว์นะครับ เฟี้ยวมาก <laughs> แต่งจนจำรถไม่ได้เลยนะครับ มาเป็นกล่องๆเลยก็จะมีเรื่องตัวมาโชว์ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นซีรีส์ หนึ่งห้าห้า เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น เอ็กซ์ เอส อาร์ หนึ่งห้าห้า นะครับ ออกแนว Retro Sport หน่อย อ่า เครื่องเล็กๆ ขับสไตล์แบบรถใช้งานนะครับ แบบ คันเล็กๆนะครับ ออกแนว Retro หน่อย หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เอ็ม ที สิบห้า สังเกตว่าพื้นฐานแพลตฟอร์มก็จะคล้ายๆกันก็คือจะเป็นเครื่อง หนึ่งห้าห้า หนึ่งห้าห้า หนึ่งห้า แต่ถ้าเรามาดูอ่ะ character แต่ละรุ่นอ่ะถึงแม้ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มเดียวกันอย่างที่ผมบอกนะครับ แต่ลูกค้าบางคนกลุ่มเราเป็นคนออกแนวเรโทรเนี่ยไฟกลมอ่ะไฟกลมก็คือไฟกลมนะครับ ดูยังไงมันก็ดูเรโทรดูแบบคลาสสิกนะครับต่อออกแนวแบบ retro sport หน่อย อ่าหรือว่าอยากได้สปอร์ตจ๋าๆก็ซีรีส์ของ เอ็ม ที นะครับ ก็มีให้เลือกชม เราไปดูในฝั่งของ automatic กันหน่อยดีกว่า ก่อนที่เราจะไปดู automatic น้องเล็กนะครับ คันนี้จะเป็นอยู่ในฝั่งของ automatic พี่ใหญ่ในโซนบิ๊กไบค์นะครับ ซึ่งอันนี้คือ T-Max บอกได้เลยว่าเป็นสกูตเตอร์ที่เป็นระบบ ซี วี ที สายพานเหวี่ยงหนีศูนย์ที่เครื่องใหญ่ที่สุดนะครับ แล้วโจทย์พวกนี้รถ automatic สังเกตว่าเราจะเห็นแต่เครื่องเล็กๆนะ เพราะว่ามันจะมีเรื่องข้อจำกัดของเรื่องระบบขับเคลื่อนนะครับ รถแรงเกินไปถ้าเกิดระบบขับเคลื่อนอย่างพวก ซี วี ที มันอาจจะร้อนจนลื่นได้ ความนิ่งหลายๆอย่างมันเลยทำให้เรามักจะเจอรถเกียร์ automatic หรือ ซี วี ที อยู่ในรถที่ไซส์ไม่ค่อยใหญ่มาก แต่เนี้ย Yamaha ทำให้โลกรู้นะครับ ว่าเครื่อง ห้าร้อย กว่าซีซีก็สามารถใส่ระบบสายพานเหวี่ยงหนีศูนย์นี้ได้กับ T-Max นะครับ ใครเคยขับ T-Max บอกเลยว่าเป็นสกูตเตอร์ที่ performance มากๆ มันจะต่างกับอย่างเมื่อกี้ที่เราพาไปดู mt09 ตั้งแต่ต้นคลิปที่บอกว่า เอ้ย มันเข้าเกียร์ให้ อันนั้นนะเขายังเป็นเกียร์ระบบ sequential ที่ยังมีเกียร์หนึ่ง อัตราทดเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม เกียร์สี่ เกียร์ห้า เกียร์หก แต่เพียงแต่ระบบเนี่ยเขาเข้าแบบ auto ให้ แต่เนี้ยคือระบบเกียร์ ซี วี ที แบบไร้รอยต่อนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ใหญ่ที่สุดของรถสกูตเตอร์เลยก็ได้ที่เป็นระบบสายพานอย่างนี้นะครับ แล้ว Yamaha สามารถทำออกมาได้นิ่งด้วย นิ่งในที่นี้คือ ห้าร้อยกว่าซีลงพื้นได้ต่อเนื่องนะ ไม่ว่ากลัวว่าสายพานร้อนแล้วกำลัง drop ไม่มีนะครับ Yamaha มาแบบจัดเต็มเลย อันนี้ก็ T-Max รุ่นพี่นะครับ ซึ่งเราไปดูในโซนของตัว automatic ที่เป็นคลาสน้องเล็กลงมาหน่อยฝั่งดูนะครับ เริ่มกันที่ Fazzio นะครับ ตัวเนี้ยจะเป็นจุดเด่นตรงที่ว่าเขาจะได้เครื่องยนต์ที่เป็น Blue Core Hybrid นะครับ Hybrid นั่นก็คือ Hybrid นะมีทั้งระบบเครื่องยนต์สันดาปและมีมอเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาช่วยลดภาระโหลดนะครับในการออกตัวเปิดคันเร่งทำให้รถมันประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นอัตราเร่งดีขึ้นในจังหวะที่ เครื่องยนต์ทำงานร่วมกับระบบไฟฟ้านะครับ แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยมันจะแบบเฮ้ยวุ่นวายอะไรหรือเปล่า ผมชอบแนวคิดของ Yamaha นะที่ว่าในตัว Fazzio เนี่ยเขาไม่ได้ใช้ระบบแบตเตอรี่ High Voltage หรือว่าใช้ตัวที่ต้องเป็น จ่ายไฟหรือว่าอะไรมากมายเหมือนในสไตล์ของรถยนต์ที่เรามักจะห่วงว่าเอ้ยเราต้องดูแลสองระบบหรือเปล่า ทุกอย่างยังคงเป็นอะไหล่ที่คล้ายๆกับ รถน้ำมันสันดาปปกติเพียงแต่ เขาทำมีการดัดแปลงเรื่องตัวไดสตาร์ทนะที่ปกติเราต้องทำเป็นไดสตาร์ทแยก ตัวจ่ายไฟมัดจานไฟแยกออกมา แต่เนี่ยเขารวมมาเป็นชุดเดียวกันที่มีทั้งหน้าที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า เป็นหน้าที่ในการสตาร์ทรถ รวมถึงเป็นหน้าที่ในการปั่นไฟ หลาย ๆ อย่างนะหรือว่าชาร์จไฟกลับอะไรก็ว่านไป มันเลยทำให้ มันก็คือมอเขาเรียกว่าอะไหล่มันไม่ได้เพิ่มขึ้น และที่สำคัญคือแบตเตอรี่ไม่ได้เป็น high voltage ก็ยังคงเป็น สิบสอง โวลต์ปกติ มันเลยกลายว่าก็ดูแลเหมือนรถน้ำมันปกติทั่วไป แต่เขาเอาเรื่องเทคโนโลยีที่มาช่วยร่วมเข้ามาเป็นไฮบริดนะครับทำให้รถมันมีเรื่องตัวอัตราเชื้อเพลิงที่ทำได้ดีมากๆ ตัวนี้ทำได้ดี เพราะรถมันค่อนข้างเบานะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆ แล้วสีสันนี่เฟี้ยวฟ้าวมากเลย เรามาดูกันต่อนะครับ อันนี้ก็จะเป็น Aerox นะ พื้นฐานก็จะเป็นเครื่องยนต์ วี วี เอ หนึ่งห้าห้า นะครับ อย่างเมื่อกี้ที่เราไปดูจะเป็นเกียร์ธรรมดาใช่ไหมเครื่องยนต์พื้นฐานแพลตฟอร์มเดียวกัน หนึ่งห้าห้า เหมือนกันนะ แต่ตัวนี้จะเป็นเรื่องตัวระบบสายพาน ซี วี ที นะครับ automatic ที่เราคุ้นเคยกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมชอบตรงนี้ Aerox นะนะยงหน้ายางแล้วค่อยให้มาค่อนข้างไซส์ใหญ่นะครับทำให้เป็น หนึ่งห้าห้า จริง automatic ก็จริงแต่จะได้ performance ที่ขับค่อนข้างจะรู้สึกว่าช่วงลงช่วงล่างมันมีกลิ่นอายที่เหมือนสไตล์รถบิ๊กไบค์หน่อยเพราะว่าหน้ายางเขาค่อนข้างกว้างนะครับ อ่าแล้วก็เครื่อง หนึ่งห้าห้า วาล์วแปรผันที่บอกได้เลยว่าเครื่องยนต์ หนึ่งห้าห้า ตัวนี้มันจะเป็นเครื่องที่ power band ค่อนข้างกว้างมากคำว่ากว้างคืออะไร อยากจะขับให้ประหยัดก็ขับได้ หรืออยากจะขับแบบรีด performance ก็รีดได้ เพราะมีเรื่องระบบวาล์วแปรผันนะครับ มันก็เป็นอะไรที่บอกว่าได้เทคโนโลยีวาล์วแปรผันก็จะเจอใน หนึ่งห้าห้า ของ Yamaha นี่แหละที่ทำนะครับ อ่า หรืออันนี้ก็ มีหลายรุ่นนะครับอย่างนี้ก็เป็น Exciter นะครับ หนึ่งห้าห้า เหมือนกัน อย่างบางคนบอกว่าเอ้ยเกียร์ automatic อย่างนั้นอย่างนี้ต้องการความประหยัด อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์แบบแบบ มีเกียร์ มีเกียร์แต่ไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ แล้วก็เป็นเตะเกียร์เตะอะไรก็เป็นเครื่องพื้นฐานใกล้เคียงกัน แต่ระบบขับเคลื่อนส่งกำลังก็จะต่างกันหน่อย อ่ายาวๆลงมาฟินก็มีนี่ ฟิน อันนี้ก็รถที่เรา ใช้ทั่วไป ราคาเบาสบายนะครับ หรือว่ามาอย่างในรถใหญ่หน่อยที่เมื่อกี้เราพาไปดูในเรื่องของตัว T-Max เลยใช่ไหม T-Max ก็คือตัวไซส์ใหญ่สกูตเตอร์ใหญ่สุดของ Yamaha ใช่ไหมครับเขายังมีน้องเล็กอย่าง N-Max แล้วก็ X-Max อีกนะครับ ซึ่ง N-Max ก็จะเป็นเครื่องยนต์พื้นฐาน หนึ่งห้าห้า นะครับ วี วี เอ วาล์วแปรผันนะครับ แล้วก็ตัวยอดฮิตเลยอย่างนี้ อันนี้ก็คือ X-Max นะครับ พิกัดเขาเรียกว่าอยู่ในพิกัด สามร้อย ดี ซี นะครับ ก็ไซส์ใหญ่เป็นรถที่ซุปเปอร์ยอดฮิตนะครับ เอามาแต่งต่อนี่แบบแต่งได้เฟี้ยวฟ้าวมาก ผมเห็นแบบ เขาเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นเลยที่ทำให้คนไทยเราสร้างชื่อเสียงนะครับ เมืองไทยเราแต่งสกูตเตอร์ไม่แพ้ชาติใดในโลกนะครับ ใส่กันว่าสุดจริงๆ ล้อท่อไล่ข้างหรือวางเทอร์โบนี่แบบว่าเมืองไทยเรามากันแบบจัดเต็มนะครับ ในตระกูลของ automatic โดยเฉพาะในตัวซีรีส์ของ X-Max ที่ หน้าตาหล่อโหดพร้อมแต่งอยู่แล้วนะครับ และความพิเศษมาปิดท้ายกันด้วยที่คันนี้นะครับ มาเป็นอีกหนึ่งตำนานนะครับ Fino Final Edition นะครับ เราไม่เห็นดีไซน์นี้มาสักพักแล้วเพราะว่า Fino อ่ะ ผมว่าณยุคยุคหนึ่งเราจะพูดถึงแบบไปไหนเราก็จะเห็นแต่ Fino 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 เต็มไปหมดนะครับ จนโอเค เหมือนเขาหยุดลายผลิตไป แล้วก็มาเป็นโมเดลรถรุ่นใหม่อะไรยังไง วันนี้ทาง Yamaha นะครับ ครบรอบ หกสิบ ปีไทย Yamaha นะ หกสิบ ปี Anniversary เขาก็เลยเนี่ย มีไทม์ไลน์ให้ดูนะเนี่ย ก่อตั้งตั้งแต่ สองห้าศูนย์เจ็ด ใช่ไหม เปิดตัว Yamaha Bell นะปี สองห้าสองสี่ ใช่ไหม เปลี่ยนชื่อเป็นไทย Yamaha สองห้าสี่สาม แล้วก็ สองห้าห้าศูนย์ ก็คือเปิดแคมเปญ We are Different ใช่ไหมครับ แล้วก็ สองห้าหกหนึ่ง ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็น Grand Filano ก็คือหลาย ๆ อย่างก็คือเป็นไทม์ไลน์มานะครับ แล้วก็ปีนี้เขาเลยเหมือนทำฉลองเฉลิมฉลอง เพราะว่าในปี สองห้าหกเจ็ด ครบรอบ หกสิบ ปีไทย Yamaha นะครับ ก็เลยเหมือนทำตัวเนี้ยนี่ฟีโน่ออกมาเป็น Final Edition ที่มีเป็นจำนวนจำกัดนะครับ ออกมาให้เราได้ครอบครองอีกครั้งสำหรับคนที่นึกถึงในวันวันในวัยเด็กนะครับ ซึ่งก็วันนี้โดยรวมภาครวมของทางบูธ Yamaha ในงาน Big Motor Sale นะครับ จริงๆอันนี้ผมเหมือนพามาดูบรรยากาศโดยรวมนะครับ ว่าเขามีรถอะไรที่โชว์บ้าง ใครอยากมาดูคันจริง อยากจะมาดูเรื่องถามโปรโมชั่นก็ลองมาถามที่ตรงที่ทาง Yamaha ได้เลยนะครับ จริงๆ จะมีเรื่องโปรโมชั่นอะไรมากมายมากกว่านี้อีกลองมาติดต่อทางบูธ Yamaha ในงาน Big Motor Sale วันนี้เรื่องราวโดยประมาณครับแล้วไงเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ